พระคาถาบูชาหลวงพ่อพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิเมหิ นานาสการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีฆายุโกโหมิ อโรโคสุขิโต สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ปสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพทา พุทธชินราชา อภิปาเรตุ มังนะโมพุทธายะ อิเมหิ นานาสการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีฆายุโกโหมิ อโรโคสุขิโต สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ปสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพทา พุทธชินราชา อภิปาเรตุ มังนะโมพุทธายะ อิเมหิ นานาสการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีฆายุโกโหมิ อโรโคสุขิโต สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ปสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพทา พุทธชินราชา อภิปาเรตุ มังนะโมพุทธายะ อิเมหิ นานาสการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีฆายุโกโหมิ อโรโคสุขิโต สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ปสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพทา พุทธชินราชา อภิปาเรตุ มังนะโมพุทธายะ อิเมหิ นานาสการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีฆายุโกโหมิ อโรโคสุขิโต สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ปสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพทา พุทธชินราชา อภิปาเรตุ มังนะโมพุทธายะ อิเมหิ นานาสการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีคายุโกโหมิ อโรโคสุขิโต สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ปสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพทา พุทธชินราชา อภิปาเรตุ มังนะโมพุทธายะ อิเมหิ นานาสการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีคายุโกโหมิ อโรโคสุขิโต สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ปสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพทา พุทธชินราชา อภิปาเรตุ มังนะโมพุทธายะ อิเมหิ นานาสการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีคายุโกโหมิ อโรโคสุขิโต สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ปสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพทา พุทธชินราชา อภิปาเรตุ มังนะโมพุทธายะ อิเมหิ นานาสการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีคายุโกโหมิ อโรโคสุขิโต สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ปสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพทา พุทธชินราชา อภิปาเรตุ มังนะโมพุทธายะ